สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย Mr. Q Android TV ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า LagFix ครับแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้มือถือของคุณเนี่ยมันลื่นไหลมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ลดอาการ lag ต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม เรื่องของการเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ เรื่องของการดู YouTube อะไรต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับก็คือโดยภาพโดยรวมของมันเนี่ยนะครับจะลื่นไหลมากขึ้นนั่นเอง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ไหนสักแห่งนะครับผมโอเคก็ต้องดักไปก่อนนะครับว่าแอปพลิเคชันนี้ไม่ใช่แอปพลิเคชันที่เอาไว้ boost RAM หรือเอาไว้เร่งความเร็วของ CPU หรืออะไรก็ตามที่คุณเคยเห็นมาตาม YouTube ตามอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้มือถือของคุณเนี่ย ลื่นไหลขึ้นโดยหลักการทำงานของมันเนี่ยนะครับมันก็จะประมาณว่าไปทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังของ พวกไฟล์ System ต่างๆของคุณไฟล์ cache ไฟล์ Data ของคุณเนี่ยโดยคุณเนี่ยไม่สามารถใช้ RAM Booster หรืออะไรต่างๆนานาได้นะครับผมซึ่งหลักการทำงานของมันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ
ซึ่งแอปพวกนี้หลักการทำงานของมันก็คือว่าระบบปฏิบัติการ Android ครับ มันจะเขียนข้อมูลเป็นบล็อกๆนะครับ ซึ่งถ้าเราลบข้อมูลอันนั้นทิ้ง เช่นผมอัดวิดีโออย่างนี้ที่อัดอยู่ใช่ไหมครับ ผมลบทิ้ง มันก็ข้อมูลในบล็อกนั้นก็จะถูกเขียนไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะคิดว่าบล็อกนั้นไม่ว่างนะครับ แต่แอปพลิเคชันพวกนี้จะลบบล็อกที่ไม่ว่างพวกนั้นทิ้งนะครับ หลักการทำงานมันจะคล้ายๆกับ Disk Defragmenter ในคอมพิวเตอร์นะครับ
โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับว่ามันก็อาจจะ ซับซ้อนบ้างนิดนึงนะครับ แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับ ก็โดยรวมของมันก็คือทำให้เขาเรียกว่าทำให้มือถือมันลื่นขึ้นนั่นเองนะครับผม โดยปกตินะครับแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่จะต้องใช้สิทธิ์ root ด้วยนะครับสิทธิ์ root เนี่ยคืออะไรนะครับสิทธิ์ root คืออะไรหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเนาะเพราะว่าโอ้โหในมันหลายปีแล้วอะคำว่า root อะนะครับมันดังมากในหลายปีที่แล้วนะครับก็ในสมัยนี้บางคนไม่รู้จักแล้วนะครับเพราะมือถือรุ่นใหม่เนี่ยมันแทบจะตอบสนองแทบจะทุกอย่างที่มือถือทำได้ที่เราต้องการแล้วอะที่มือถือทำได้มันแทบ ตอบสนองทุกอย่างที่เราต้องการแล้วนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนนะครับแค่อัดวิดีโอแบบอัดหน้าจออ่ะมันจะต้อง root ก่อนนะครับถึงจะสามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับซึ่งสมัยนี้ก็ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ โอเค ก็แอปนี้ไม่ต้อง root นะครับผมแต่ปกติมันต้อง root นะแต่ก็ดีที่ไม่ต้อง root เนาะโอเคไป Open กันเลย พอคุณกด Open นะครับมันจะมี2ตัวเลือกนะครับที่ต้องติ๊กถูกก็คือ Cache กับ Data นะครับผมแนะนำนะครับก็ให้ติ๊กทั้ง2อันเลยนะครับก็คือ Cache กับ Data นั่นเองแต่ถ้าเป็น root เนี่ยนะครับมันจะมีคำว่า slash system มาเพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีประสิทธิผลที่ดีมากกว่านะครับอันนั้นก็คือเป็นคนที่ root เครื่องแล้วมันก็จะดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมประมาณนั้น พอคุณติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับก็กด trim and run ไปเลย ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้มือถือของคุณเนี่ยมันลื่นไหลได้แบบทันควันเลยนะครับ พอคุณพิมพ์เสร็จแล้วก็แนะนำให้เปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ เปิดปิดเครื่องใหม่ก็คือ reboot นั่นเอง มันก็ทำให้มือถือของคุณเนี่ยมันลื่นไหลมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนั้นเนาะ พอกดอีกครั้งนะครับ มันก็จะบอกว่า run and optimize นะครับ ก็คือมันเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้วก็คือประสิทธิผลของมันเนี่ยก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์มือถือของคุณให้มันแบบเบาๆแล้วนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่แบบว่าไม่สามารถอธิบายหลักการทำงานได้เนาะ แต่ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้มือถือที่มันลื่นไหลเหมือนเดิมเหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับผม สาเหตุที่ผมแบบชอบอวยนะครับ เพราะว่าผมก็ดูจากคนที่ใช้งานจริงมาเท่านั้นแหละครับ เวลาผมจะรีวิวแอปแบบเนี้ย ผมก็รีวิวแอปจากคนที่แบบว่าเฮ้ยให้ 5 ดาวนะ อ่านคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับ ว่าเขาให้คอมเมนต์เป็นยังไงบ้างมันดีหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ผมรีวิวผมก็ต้องมาคัดกรองก่อนนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเห็นแอปนี้เป็น boost RAM booster ผมก็เอามารีวิวหมด มันก็ไม่ใช่แบบนั้น ผมก็ต้องดูพวกดาวต่างๆ พวกคนคอมเมนต์ต่างๆ ที่เคยใช้งานมาก่อน เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันที่มันดีที่สุดเท่าที่ผมจะหาให้คุณได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะเป็นไงหวังดีไหม <laughs> ก็หวังดีอะนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับที่คุณเห็นอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยมันก็เป็น แบบว่าทำให้มือถือลื่นขึ้นได้จริงๆอะไรบาๆๆๆนะครับ มันก็โดยรวมนะผมอธิบายโดยรวมเนาะประมาณนั้นซึ่งหลักการทำงานเนี่ยนะครับมันก็ ซับซ้อนอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ขออธิบายมากจนเกินไปเนาะเดี๋ยวทุกคนจะงงกัน โอเค ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าใครไม่ดูคลิปนี้เนี่ยพลาดมากนะครับ เพราะว่ามันสำคัญจริงแอปพลิเคชันนี้มันช่วยให้มือถือคุณลื่นได้จริงๆนะครับผมอวยแบบเต็มที่เลยบอกเลยอวยเต็มที่นะครับ ถามว่าการใช้งานควรกดมากี่ครั้งนะครับ ก็ แล้วแต่คุณนะครับ อันนี้เดือนละครั้งก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้บ่อยเนาะ ไม่ต้องใช้บ่อยเนาะโอเค เดือนละครั้งก็สามารถใช้งานให้มือถือลื่นกลับมาลื่นได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครมีเพื่อนนะครับ ก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนดูได้นะครับเพื่อนๆของคุณเนี่ยนะครับ ก็อาจจะใช้มือถือรุ่นเก่า ใช้มือถือแบบช้าๆนะครับ ก็ให้เพื่อนเขาใช้แอปพลิเคชันนี้ โดยใช้คลิปนี้แชร์ไปนะครับ มันก็จะช่วยให้มือถือของเพื่อนคุณเนี่ยมันก็ลื่นไหลมากขึ้นนั่นเอง โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้เนาะนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะครับผม ถ้าสงสัยแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ก็ see you again บ๊ายบาย